มีคนรักมากขนาดไหนดูจากแถวแฟนลิเกเอาเองค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะนะคะมาต่อคิวปลงผมให้กับคุณศรราม เอนกลาภนะคะพระเอกลิเกเงินล้านไม่ขาดสายเลยทีเดียวก็โดยความนับถือผูกพันสนับสนุนกันมาตั้งแต่เล็กๆนะที่ตอนยังเข้าวงการลิเกนะคุณกันดานะอายุแค่เพียงเจ็ดขวบเท่านั้นนะคะแล้วก็เหมือนญาติมิตรพี่น้องค่ะจดจำความประทับใจทั้งบนเวทีการแสดงและเบื้องหลังมาตลอดสิบสามปีเต็มเลยค่ะ เมื่ออายุครบบวชได้นะคะคุณศรราม เอนกลาภเลยตั้งใจบวชทันทีในวันคล้ายวันเกิดวัย ยี่สิบ ปีของตัวเองค่ะซึ่งก็เป็นภาพที่พ่อแม่มนรักอเนกลาภและดวงแก้วลูกท่าเรือนะคะอดีตพระนางคู่ขวัญและแฟนลิเกหวังได้เห็นมากที่สุดเลยก็มาร่วมยินดีในขบวนแห่นาคนะคะด้วยรถรางเก้าคันโอ้โหยิ่งใหญ่จริงๆนะคะจากวัดท่าการร้องไปยังลานพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะที่ทุ่งภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โอ้ ค่ะ
ถ้าเกิดใครได้อยู่ในบรรยากาศนะในช่วงนี้ต้องบอกว่าคึกครื้นมากๆค่ะ
แล้วจนน้องได้บวชอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่า รู้สึกเอ้ยดีอ่ะรู้สึกมีความสุขกับเขาเหมือนกัน
แฟนๆมากันเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อย่างที่มานี่มาจากไหนกัน หลาย
ก็ต่างจังหวัดเนาะก็เนี้ยก็จะมาจากสิงห์บุรีแล้วก็จะมาต่างต่างที่เจอกันอะไรเงี้ย
ต่างที่กันหมดเลย
ใช่ค่ะก็จะมารวมกัน
ก็เตรียมตัว อย่างคนนี้เขาก็พักร้อนเลย เขาทำงานอยู่อย่างอย่างป้านี่เกษียณแล้ว ก็ขอลูกมา แต่ทุกทีก็มาดูเขาประจำอ่ะไม่เคยค้างสามวัน
ค่ะ นี่ก็คือมานอนแบบเป็นเพื่อน
ใช่ ค่ะ มานอนเลย
ทีนี้พอเราเห็นเขาในในชุดของนาคเนี่ยความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง
โอ้มันตื้นตันใจ ดีใจ แบบดีใจแทนพ่อแม่เขาอะนะแล้วก็ดีใจแทนแทนแฟนคลับทุกคน
แต่งตัวเป็นคนมากราบไหว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำขวัญนาคด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสำหรับคุณศรรามนั้นอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็กค่ะแล้วก็เป็นทายาทสายเลือดลิเกแท้ๆนะคะยิ่งเป็นที่ชื่นชมเอ็นดูเข้าไปใหญ่ค่ะงานนี้ได้ครูลิเกคนสำคัญค่ะครูบุญเลิศนาถพินิจศิลปินแห่งชาติมาร่วมเป็นประธานในพิธีทำขวัญนาคนะคะแล้วก็หมอขวัญเสียงดีที่คุณผู้ชมคุ้นอยู่แล้วคุณไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติค่ะคุณศรีไพไทยแท้คุณทศพลหิมพานต์คุณยิปซีศรีสาคร
ค่ะ
ทั้งหมดมาร่วมทำขวัญนาคหมดเลยนะคะ ส่วนที่เป็นกระแสมาหลายวันก่อนหน้านี้แล้วที่หลายคนก็อยากจะไปร่วมงานบอกว่าแม่ยกนั้นทุ่มหนักทุ่มเต็มหมดหน้าตักนะคะเตรียมนำเงินบุญและโปรยทานเป็นล้านนั้นมีที่มานะคะจากเงินโปรยทานที่ส่งมาทั่วประเทศรวมแล้วเป็นร้อยหาบเลยค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ ที่ตั้งใจจะบวชเหตุผลแรกก็คืออยากจะบวชให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เด็กก็เคยได้ยิน แม่แม่พูดกันว่า คงอีกหลายปีเลยกว่าจะได้บวชเลยนะครับ ก็เลยพออายุครบบวชครับศรรามก็เลยตัดสินใจลาบวชเลยครับแฟนคลับบางคนอยู่ไกลอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่สามารถที่จะมาร่วมงานได้นะครับ ก็ส่งทางไปรษณีย์มาให้นะครับ แล้วก็พับไม่ใช่น้อยๆนะครับพับมา จำนวนมากเลยครับมาจากหลายๆที่นะครับ พอมารวมๆกันก็เป็นเป็นทานที่ค่อนข้างเยอะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะปลื้มใจ เพราะเป็นวันที่รอคอย ค่ะรอคอยมาทั้งชีวิต ที่สุดแล้วค่ะ แล้วเห็น แฟนคลับนะคะที่รักใคร่กัน มาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ค่ะวันนี้ได้มารวมตัวกันหมดเลยเห็นแล้วปลาบปลื้ม จนบอกไม่ถูกเลยค่ะ
พระศรรามเอนกลาภมีกำหนดอุปสมบท ยี่สิบสอง วันค่ะ โดยจำพรรษาณวัดท่าการร้องนะคะ ที่ตนและครอบครัวเนี่ยเป็นศิษย์วัดกันอยู่มาก่อนหน้านี้นานแล้วค่ะ ระหว่างนี้คณะลิเกศรรามน้ำเพชรนะคะ รับงานแสดงปกติเหมือนเดิม ก็โดยได้พี่สาวนะคะนางเอกชื่อดังคุณน้ำเพชรเอนกลาภเนี่ยแหละจะมาเป็นเสาหลักของคณะรับงานไปก่อนนะคะ กับคุณมนรักเอนกลาภค่ะ ผู้เป็นคุณพ่อช่วยดูแลด้วย ซึ่งหลังจากครบกำหนดนะคะ คุณศรรามเอนกลาภก็จะกลับมารับงานแสดงให้แฟนลิเกได้ชื่นใจตามเดิมค่ะ